ผมก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งนะครับที่มีความฝันแต่ตอนนั้นผมคิดว่าผมทำไม่ได้ ผมไม่มีพรสวรรค์ผมไม่มีแนวโน้มว่าผมจะเป็นศิลปินหรือเป็นนักร้องหรือทำการแสดงได้เลย สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมสดนำชัยครับวันนี้ผมจะมาเล่าชีวิตการเป็นหมอลำของผมดีกว่านะครับทำยังไงผมถึงได้เป็นหมอลำทำยังไงผมถึงได้มาเป็นศิลปินในค่ายท็อปไลน์ชีวิตผมเดินทางมายังไงนะครับผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้นะครับผมก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งนะครับที่มีความฝันแต่ตอนนั้นผมคิดว่าผมทำไม่ได้ ผมไม่มีพรสวรรค์ผมไม่มีแนวโน้มว่าผมจะเป็นศิลปินหรือเป็นนักร้องหรือทำการแสดงได้เลยครับผมเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดชอบอยู่คนเดียวเล่นกับสัตว์เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ ไม่มีปัญหากับใครไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับใครถ้าดูว่าเหมือนจะมีปัญหาผมจะพยายามไม่เข้าไปนะครับ เริ่มแรกที่ผมเข้าสู่วงการก็อย่างที่คลิปที่แล้วที่ผมบอกนะครับว่าพูดเรื่องเก่าเล่าเรื่องสด ผมไปเจอพี่คนหนึ่งที่เขา ทำงานในวงหมอลำนะครับแล้วผมก็ขอติดสอยห้อยตามเขาเข้าไปเป็นแดนเซอร์นะครับในวงของแม่อุไรปุยวงนั่นคือ first time ของผมที่ผมเข้าไปในวงการหมอลำนะครับทีนี้เนี่ยผมก็เต้นอยู่ประมาณเกือบปีครับแล้วมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งครับที่ ให้ความอุปการะคุณผมเรียกว่าอะไรให้ความเอ็นดูผมนะครับแล้วก็แนะนำผมว่าให้ผมไปเรียนรำ นะครับเนื่องด้วยว่าผมร้องเพลงในห้องน้ำนะครับ ซึ่ง มันก็คงจะไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีแต่แกก็ชวนอาจจะชวนเพื่อความเกรงใจหรือให้กำลังใจเราก็ได้นะครับผมก็เลยโอเค ใจมันรักไปแล้วก็ไปครับคนที่พาผมไปเรียนรำก็คือพ่ออัมพรนะครับอัมพรจันไดนะครับอยู่ที่บ้านสีฐานนะครับอันนี้พระคุณผมยังไม่ลืมนะครับยังจำได้เสมอ แล้วแกก็ไปฝากผมกับลูกศิษย์ของแม่อุไรปุยวงเพราะว่าช่วงนั้นที่ผมเริ่มเรียนรำเนี่ย แม่อุไรแกทำหมอลำหมู่นะครับทำวงใหญ่นะครับแล้วก็ แกก็มาเสียชีวิตลงนะครับด้วยอุบัติเหตุผมก็มาเรียนรำกับลูกศิษย์เอกของแกก็คือคุณพ่ออำนวยศรีนิธิวงศ์อันนี้เป็นอาจารย์ผมคนแรกแล้วก็คนเดียวจนถึงปัจจุบันนะครับ แกก็ไปฝากผมกับอาจารย์นะครับผมไปเรียนรำนะครับทุกคนอันนี้ดูเป็นแนวทางนะครับดูไว้เป็นกำลังใจดูไว้เป็นแรงบันดาลใจผมไปเป็นหมอลำผมร้องเพลงได้หนึ่งเพลง หนึ่งเพลงถ้วนครับ นอกนั้นก็หลงหลงลืมลืมจำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่จิตใจนี่เต็มร้อยเพราะเราไม่กล้าร้องเพลงเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราร้องเพลง ไม่ได้ ร้องเพลงไม่ดีพอเราร้องปุ๊บ คนรอบข้างก็จะชอบพูดว่าโอ้เสียงอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้น ซึ่งเขาก็พูดเล่นแหละครับเขาไม่คิดหรอกว่ามันจะส่งผลกระทบกับเราเขาไม่คิดว่าเรามีความฝันอยู่ในตัวเขาไม่ได้คิดว่ามันส่งผลกับความฝันของเราหรอกครับเขาก็พูดไปตามเรื่องสนุกสนานนั่นแหละครับแต่ว่า มันก็ทำให้ความฝันผมมันดูห่างออกไปนะครับฉะนั้นแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนๆนะครับพยายามอย่าบัฟลูกนะพยายามอย่ากดความฝันของเขานะครับเขาฝันอยากจะเป็นอะไร ให้พยายามส่งเสริมเขานะครับถ้ามันไม่ได้เลวร้ายนะส่งเสริมเขาไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปกดเขาไว้เนี่ยแทนที่เขาจะเดินตรงไปที่ความฝันของเขาเขาก็จะเฉยไฉไปเรื่อยเมื่อเข้าไปที่จุดที่ฝันไม่ได้เขาอาจจะเฉยไฉไปในจุดที่คุณ รับไม่ได้เลยก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วพยายามให้กำลังใจลูกพยายามให้กำลังใจคนรอบข้างนะครับอย่าไปกดความฝันเขานะครับครับผมก็ดำเนินชีวิตมาด้วยการที่โดนกดความฝันที่ไม่ได้ตั้งใจไปอย่างนั้นนะครับแล้วผมก็ไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรมากมายผมอาจจะมีโทนเสียงทุ้มครับ ซึ่งโทนเสียงทุ้มของผมเนี่ยมันก็มีประโยชน์ในการร้องโทนเสียงต่ำแต่ว่าในการร้องเพลงเสียงสูงก็ค่อนข้างมีปัญหานะครับผมก็พยายามฝึกมาเรื่อยๆนะครับฝึกฝนการร้องเพลงมาเรื่อยๆอาจารย์อำนวยศิลป์ก็ให้วิชาให้การฝึกฝนผมมาตลอดนะครับผมนะครับไปเรียนรำด้วยการขับมอไซค์เบลอาร์นะครับทุกคนรู้จักเบลอาร์ไหมครับ ถ้ารุ่นผมอาจจะรู้จักมอไซค์เบลอาร์รุ่นเก่ามากครับ แล้วผมก็ขับไปกลับเนี่ย80 กว่ากิโลผ่านป่านะครับถ้าคนที่อยู่แถวป่าติ้วจะรู้นะครับ บ้านหัววัวเนี่ยป่าเนี่ย ลึกลับซับซ้อนครับแล้วผมก็เคยน้ำมันหมดผมเคยรถดับกลางทางผมจูงนะครับผมโอ้โหการเรียนรำของผมช่วงนั้นมันเป็นช่วงลำบากสุดท้ายของการเรียนหมอลำนะครับหลังจากนั้นก็เรียนด้วยโซเชียลทุกอย่างง่ายหมดนะครับผมขับมอเตอร์ไซค์ไปกลับอย่างนั้นหลายรอบครับกว่าจะเป็นหมอลำ ผมก็ไปเรียนรำไปเอากลอนรำเอาเทปคาสเซ็ตไปอัดสมัยก่อนคือเอาเทปคาสเซ็ตไปอัดนะครับกดอัดกดอัดแล้วก็รีฟังรีกลับไปกรอกลับไปกรอกลับมานะครับบางทีก็ใช้ปากกาหมุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างลำบากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับสมัยปัจจุบันนี้ พอเรียนรำตรงนั้นเสร็จปุ๊บก็เริ่มออกงานออกงานยังไงครับออกงานก็คือ ไปขึ้นเวทีกับอาจารย์ก่อนนะครับแกก็จะมีลูกศิษย์รุ่นผมก็มีไม่กี่คนหรอกครับรุ่นผมมีคน2คนประมาณนั้นนะครับก็มีรุ่นหลังๆก็เริ่มมีมา สมทบบ้างเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยเป็นสายเห่อนะครับเห่อแต่งหน้าไปตั้งแต่บ้านนะครับกลัวไม่หล่อครับ กลัวไม่พร้อมเพราะผมเป็นคนช้าผมรู้ตัวว่าผมช้าผมจะพยายามทำทุกอย่างก่อนทุกคนนะครับ พอแต่งตัวเสร็จไปถึงงานนะครับ เราก็จะได้ขึ้นตอนหลังเพราะตอนนั้นเราก็ไม่เข้าใจหรอกแต่ตอนหลังเราเข้าใจแล้วว่า ศักยภาพเราไม่ถึงนะครับศักยภาพเรามีไม่พอเราจะไปร้องเพื่อที่จะพยุงวงเนี่ยมันจะทำให้ วงมันกล่อยได้นะครับเพราะว่าหมอลำซิ่งเนี่ยหมอลำสองคนต้องเก่งมากที่จะพยุง เวทีพยุงวงพยุงคนดูเนี่ย ตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเริ่ม3 ทุ่มนะครับ ไปเลิกนู่นนะครับ ตี 4 ตี 5นะครับเป็นอย่างนั้นเลยนะครับหมอลำสมัยก่อนนานอย่างนั้นจนถึงพระมาบิณฑบาตหมอลำยังไม่เลิกเลยนะครับบางครั้งผมก็ได้ร้องตอนพระบิณฑบาตนั่นแหละครับ ครับฟังไม่ผิดครับร้องตอนพระบิณฑบาตคือหมายความว่าช็อตสุดท้ายเลยนะครับถ้าสมมุติว่าบางวันนะครับมีคนตีกันนะครับหน้าเวทีโดนสั่งยกเลิกเนี่ยนะครับ นำชัยก็จะไม่ได้ร้องนะครับก็คือวันนั้นก็คือแต่งหน้าเฉยๆไม่ได้ร้อง นั่นแหละครับ พัฒนามาเรื่อยๆครับพยายามร้องเพลงให้เก่งขึ้นพยายามร้องเพลงให้มากขึ้นท่องกลอนลำให้มากขึ้นสมัยก่อนมันจะมีกลอนลำเยอะนะครับ ถ้าคุณร้องยกหนึ่งไม่ผ่าน ยกสองไม่ผ่านก็ไม่ได้ยกสองยกสองไม่ผ่านก็ไม่ได้ยกสามยกสามไม่ผ่านก็ต้องได้ยกสี่อย่างน้อย4ยกนะครับ4ยกแล้วก็เพลงอีกมากมายกว่าจะ เขาเรียกกว่าจะเต็มคืนนะครับเพราะว่าสมัยก่อนนี่ใช้เวลายาวนานมาก3 ทุ่ม ตี 5 6 โมงถ้าขอต่อก็ไปเรื่อยๆนะครับสมัยก่อนมันประเพณีการดูหมอลำมันเป็นอย่างนั้นนะครับจากนั้นก็เริ่มได้ขึ้น ที่ยก4นะครับถัดมายก3ถัดมาขึ้นเร็วขึ้นหน่อยนะครับอาจจะร้องขั้นตาม skill คุณว่าคุณสามารถดึงคนดูได้มากขึ้นไหมคุณร้องเพลงได้โอเคขึ้นไหมนะครับก็เรียนไปอย่างนั้นแล้วแต่ว่าจะมีช่วงจังหวะไหนที่อาจารย์จะขึ้นไปร้องเพลงบางวันก็1เพลง2เพลง หรือว่าบางครั้งก็ได้ฝึกกลอนลำบ้างอะไรอย่างนั้นนะครับวันแรกที่ผมได้ร้องเพลงเดี่ยวๆยืนเดี่ยวๆครั้งแรกนะครับ วันนั้นผมจำได้เป็นงานที่บ้านอาจารย์ของผมเองบ้านอาจารย์อำนวยเป็นวันทำบุญหาคุณแม่นะครับของอาจารย์อำนวยการขึ้นเวทีครั้งแรกของผมนะครับโอ้โหมันเป็นอะไรที่ ขนาดว่าผมเคยเป็นแดนเซอร์มาก่อนนะครับผมก็คิดว่ามันคงไม่ยากเกินไปการที่เราเป็นแดนเซอร์เนี่ยมันเป็นการหารสายตาเนอะไหมครับเขาไม่ได้มองเราอยู่คนเดียวแต่ว่าการเป็นนักร้องเนี่ยเขามองแล้วเขาฟังเราเป็นอันดับแรกนะครับคือหมายความว่าเขาจ้องมาที่เราคนทั้งหมดจะจ้องมาที่เราเพราะเราอยู่กลางเวทีแล้วเราเป็นนักร้องเนี่ยแล้วเราต้องออกเสียงด้วยนะครับไม่ใช่แค่เต้นนะครับเต้นผิดเรายังมองคนอื่นได้แต่ถ้าร้องผิดไม่มีใครช่วยคุณได้แล้วนะครับวันแรกผมยืนเหมือนหินเลยครับ ผมยืนแข็งเป็นหินเลยครับทุกคนผมแข็งไปหมดผมมีความรู้สึกว่าขาผมไม่มีความรู้สึกแขนผมไม่มีความรู้สึกผมไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนะครับผมเป็นเหมือน รูปปั้น ตัวหนึ่งผมเป็นเหมือนถังขยะเขียวๆอันนึงที่ตั้งอยู่กลางเวทีซึ่งผม ไม่มีชีวิตชีวาอะไรเลยผมกลัวผมตื่นเต้นไปหมดนะครับแล้วก็เป็นอย่างนั้นอยู่เป็นปีๆนะครับเป็นปี2ปี มันก็ยังตื่นเต้นอยู่อย่างนั้นนะครับ การขึ้นเวทีมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากในช่วงปีแรกมัน มันไม่รู้จะกล่าวถึงใครแล้วนะครับขึ้นเวทีไหว้ครูก็แล้ว นึกถึงพ่อก็แล้วแม่ก็แล้วปู่ย่าตายายญาติโกโหติกาหมูหมาแมวไก่ก็แล้วมันก็ยังกลัวอยู่นะครับไม่รู้ว่าเพราะอะไร นะครับนั่นแหละครับ มันก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆครับทุกคนจนวันหนึ่งที่การขึ้นเวทีก็จะกลายเป็นแค่การเดินขึ้นบนบ้าน หรือเดินเข้าไปในออฟฟิศหรือเดินเข้าไปในที่ทำงานหรือเดินขึ้นไปคุยกับใครสักคนหนึ่งนะครับแต่ก่อนนี่คนเยอะยิ่งกลัวนะครับทุกวันนี้ถ้าคนน้อยจะประหม่าเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนดูเราน้อยจัง อย่างนั้นครับผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับผมอยากจะบอกว่าผมเป็นคนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยถ้าเราทำอะไรแล้วเราไม่ยอมแพ้กับมันนะครับถ้าเราใจรักมันจริงๆเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จครับแต่จะมากหรือน้อยเนี่ยมันอยู่ที่ ช่วงชีวิตด้วยอยู่ที่อะไรต่างๆครับผมว่าทุกอย่างมันอาจจะเรียกว่าดวงก็ได้นะครับอย่าไปคาดหวังมันมากครับทุกคน